โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดยาวอีกหนึ่งสัปดาห์นะ ถ้าใครไม่ได้ไปไหนนะครับ เราก็ขอเชิญชวนเลยนะครับ มาเลือกชมกล่องท้ายหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์ที่นี่เลยครับ Kappa Point Thailand หรือที่ร้าน Touring Edition นั่นเองนะครับ เป็นที่เดียวกันนะครับอ่ะวันวันนี้เรามาดูกันครับว่าเรามีกล่องท้ายแบบไหนให้เลือกซื้อเลือกชมกันบ้าง มาดูกันครับ โอเค เข้ามาเลย อ่า นี่ครับอ่ะตอบคำถามแรกก่อนนะ กล่องท้ายทุกใบนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกได้อย่างน้อยหนึ่งใบแน่นอน ไม่ว่าจะขนาดไหนก็แล้วแต่ใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะ อ่า นี่ครับ โอ้โห หลากหลายนะครับ หลายดีไซน์สำหรับคนที่ไม่ชอบความจำเจ ชอบความแตกต่าง ชอบดีไซน์ เราแนะนำเลยให้ลองมาเลือกกล่องท้ายที่นี่เลยครับ Kappa Point Thailand ของเรานั่นเองนี่ฮะ อ่า ครับ อ่ะ ลองดูจากซ้ายไปขวาเนาะ ตรงนี้นะครับคือ Kappa เค ยี่สิบเจ็ด เอ็น นะครับ ความจุเขา ยี่สิบเจ็ด ลิตร หลักการของกล่อง Kappa Chat จี วี โดยทั่วไปเนี่ย ถ้ามีเลขเป็นรหัส เป็นชื่อรุ่นนั่นหมายถึงความจุนะครับ ความจุ ยี่สิบเจ็ด ลิตร อ่า ตัวนี้ เค ยี่สิบเจ็ด เอ็น ความจุ ยี่สิบเจ็ด ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะใบนี้ทรงเหลี่ยมสำหรับคนที่ชอบเหลี่ยมๆนะครับ ตัวนี้ เค สามสองศูนย์ เอ็น สามสิบสอง ลิตรนั่นเองนะครับ สามสิบสอง ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบ อันนี้เป็นอิตาลีสเปค ตัวนี้โฉบเฉี่ยวสวยงามนะถ้าเคยทำรีวิวไปแล้วล่ะนะครับ ตัวนี้เป็น เค สี่ศูนย์ศูนย์ เอ็น นะครับ มีทับทิมแดงกับทับทิม smoke ให้เลือก อ่า สี่สิบ ลิตรครับ สวยงามสวยงาม เนื้อแน่นเนื้อเนียนมีขอบยางกุญแจอย่างดีระบบดีครับ ตัวนี้เป็น เค ยี่สิบเก้า เอ็น นะครับ หรือ เค เก้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ที่พิเศษก็คือเขามาพร้อมไฟ stop light ราคาเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้เห็นนะครับ ว่าแต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะโพสต์ในใต้โพสต์นะ ดูกันได้เลยนะครับผม อ่า ตัวนี้เป็น ยี่สิบเก้า ลิตรนะครับ มี stop light มาเหมือนกัน แต่เขาเป็นฝาสีขาวมาให้เลยจากโรงงานนะสำหรับรถสีขาวที่อยากได้ตรงรุ่นนะครับผม อิตาลีสเปคอีกหนึ่งตัว สามสิบ ลิตรครับ นี่นะครับ สี่สิบหก ลิตร ใส่หมวกกันน็อกสองใบตัวนี้แน่นหนา แข็งแรง ฝาสีขาวตัวนี้มาพร้อมไฟ stop light นะครับ ฝาสีขาวมาพร้อมไฟ stop light หรือถ้าไม่อยากไปได้ฝาสีขาวตัวนี้ก็เป็น สี่สิบหก ลิตรฝาดำอ่าฝาธรรมดาเลยนะครับอ่า เค สามเก้า เอ็น ตัวนี้รุ่นยอดนิยม ราคาประหยัดตัวนี้จาก สองพันสามร้อย ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับอ่า เค สามห้า เอ็น นี่ครับ สามสิบห้า ลิตรตัวนี้เนื้อแน่นเนื้อหนาความจุกำลังดี ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ใบนี้เป็นใบขายดีแนะนำมากๆนะครับ เค สี่สิบเจ็ด อ่า อันนี้เราเรียกชื่อเล่นเขาว่าอุลตร้าแมนนี่ฮะ นะครับ อ่า อุลตร้าแมน เค สี่สิบเจ็ด ฝาขาวบนนะครับ ทับทิมเป็นทับทิม smoke แบบนี้ อิตาลีสเปค เนื้อแน่นๆ อีกตัวหนึ่งครับ เป็นอิตาลีสเปค สี่สิบเจ็ด ลิตรเช่นกัน นี่ฮะ ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ หน้าตาแบบนี้เลยโฉบเฉี่ยว อ่า ดูอุลตร้าแมนเลยนะครับ สี่สิบเจ็ด ลิตร ใบนี้ก็เป็น สามสิบห้า ลิตรนะครับ ทับทิมแดงนะครับ ใบนี้ สี่สิบสอง ลิตรครับผม อ่า เค สี่สอง เอ็น นะครับ ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบนะครับ เค สามห้าห้า เอ็น มีให้เลือกสองสีนะครับ เป็นทับทิมสีแดงหรือจะเป็นทับทิมสี smoke แบบนี้นะครับ เค สี่เก้า นี่ความจุหนาๆ สี่สิบเก้า ลิตร แน่นๆนะครับ เค ห้าสิบสาม เอ็น อันนี้ ห้าสิบสาม ลิตรกันเลยทีเดียว ใส่หมวกกันน็อกสองใบยังมีเหลือพื้นที่นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เค จี อาร์ ซี หก นะครับ เค จี อาร์ ซี หก ตัวนี้เป็นได้ทั้งกล่องข้างและก็กล่องบน อิตาลีสเปคเช่นกัน ปี๊บอลูมิเนียมก็มีครับ สี่สิบสอง ลิตร ใบนี้นะครับ และปี๊บอลูมิเนียม สี่สิบแปด ลิตร อ่า กล่องข้างวันนี้เรามีให้ชมเป็นกล่องข้างรุ่น เค สามสาม นี่ฮะ เค สามสาม เป็นกล่องหลังนะครับ เป็นกล่องข้าง อ่า เป็นกล่องข้างหลังนูนนะเขาเรียกกล่องข้างหลังนูนนะครับผม อ่า ตัวนี้ เค สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ลิตรครับ หน้าตาสวยงามโฉบเฉี่ยวสำหรับคนที่ชอบเรื่องของดีไซน์ เหมาะมากๆ มีให้เลือกสองสี ทับทิมสี smoke หรือทับทิมสีแดง อ่า นี่ครับ Kappa Point Thailand นะครับ ก็มาลองเลือกชมเลือกดูสินค้ากันได้หลากหลายอารมณ์อะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดนงชุดน็อตนะครับ ตัวลงตัวล็อกขาดเหลืออะไรลองถามกันมาดูได้นะครับ กระเป๋ากันน้ำนะครับ มาลองวางทาบกันดูได้นะครับ อ่า รวมไปถึงอุปกรณ์จับยึดโทรศัพท์ต่างๆเลยนะครับ นี่ฮะ กระเป๋าติดถัง มีให้ลองวางลองทาบกันดูได้นะครับ กระเป๋าติดถังมีทั้งระบบวงแหวนล็อกและก็ระบบแม่เหล็กนั่นเองนะครับ อ่า อะไรต่างๆของกระจุกกระจิก ลองแวะมาดูนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสามทุ่ม ชิวน่งชิวหน้านะครับ น้ำยาดูแลรักษาความสะอาดรถนะครับ อ่า แล้วก็ช่วงนี้นะครับนี่เรามีชุดนะครับ ทัวริงของแท้ๆนะครับ มาจากแบรนด์นี่ครับ Hevic นะครับ แบรนด์ Hevic แล้วก็ เอ็กโซ นะครับ อ่า มีให้เลือกกันเลยนะครับ มาลองดูได้ครับ อ่าผ่านมานะ มาแวะ อ่า ดื่มน้ำดื่มท่ากันได้นะครับ มีบริการเครื่องดื่มดูแลเพื่อนๆนะครับ ชาวไบเกอร์ทุกคนที่แวะผ่านมา